สวัสดีค่ะทุกคน ตั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนชาวไทยเพื่อนชาว YouTube ทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ถ่ายต้นไม้ให้ดูมีเรื่องมาเล่าค่ะ มีเรื่องมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ เรื่องของหนูค่ะ ที่ถ่ายต้นไม้นี้ให้ดูเพราะว่าทุกเช้าตื่นมา หนูจะมาฉี่มาอึไว้ที่ที่ซอกต้นไม้เนี่ยค่ะ ทุกวันตื่นมาต้องทำความสะอาด อึหนูทุกวันเลยค่ะ เขาขึ้นมาจากท่อ แล้วเขาเขามาอึไว้ มาฉี่ไว้ ทุกวันเลย แล้วก็ยิ่งเหมือนกับชวนเพื่อนมาด้วยอ่ะ เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน อารมณ์เสียทุกวันเลยตื่นมาเช้าๆจะออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ก็เจอขี้หนูทุกวัน เจอฉี่หนูทุกวัน ก็ไม่รู้จะทำยังไง จะซื้อยามาเบื่อก็กลัวว่าเขาเที่ยวตายแล้วมันไปเหม็นไปทั่วเนาะ ก็ไม่ทำ จนมีวันหนึ่งก็ทำความสะอาดเสร็จ ก็เอาน้ำส้มสายชูอะค่ะ มาเช็ด เพราะว่าไม่อยากจะเอาสารเคมีมาฆ่าเชื้อเนาะ ก็เอาน้ำส้มสายชูมาชุบน้ำก็เช็ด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 ไปทั่ว ปรากฏว่าได้ผลค่ะ ตื่นมาเช้าไม่มีขี้หนูไม่มีอึหนู แล้วก็ลองทำอยู่ สองสามครั้ง หนูก็ไม่มาอีกเลยค่ะ แสดงว่าได้ผล ก็ตั้งแต่วันนั้นจนบัดนี้ก็เป็นสองสามเดือนแล้ว หนูไม่มาเลย ที่ตรงไหนที่มีหนูผ่าน ที่หนูเคยไป หนูเคยมาอึไว้ มาฉี่ไว้ เพราะว่าพวกหนูนี้ ถ้าไปตรงไหนเขาจะไปประจำ ถ้าเขาฉี่ตรงไหนเขาจะฉี่ประจำ เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปอะค่ะ ถ้าเขาฉี่เขาอึตรงไหนเขาก็ไปที่ตรงนั้น ลองไปทำทุกแห่งที่หนูเคยเข้ามา ก็ไม่มีอีกเลยค่ะ ทำแค่สองครั้ง ก็ไม่ทำอีก ก็ไม่มาอีก หนูก็ไม่มา ก็แสดงว่าได้ผล ไม่มาเลย แสดงว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะป้าคิดว่าถ้าใครมีปัญหาก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่ยากเลย แค่เอาน้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้ ตราไหนก็ได้ ทำได้หมด พอเราทำความสะอาดเสร็จ ก็เอาน้ำส้มสายชูไปเช็ดไปถูไปทำความสะอาดซ้ำอีกทีหนึ่ง แค่นั้นเลยค่ะ ก็ ก็ไม่มาอีก ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด กดแชร์นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ป้าจะทำให้ดู น้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็เช็ดเช็ดถูถูอะค่ะ แค่นี้เลย เนี่ยทำแค่นี้อะค่ะ เช็ดเช็ดถูถูให้ทั่ว ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเสียดายน้ำส้มค่ะ ใส่ไปเลยเยอะๆเลยก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปเช็ดซ้ำค่ะ ไม่ต้อง คือเช็ดน้ำส้มแล้วก็ไม่ต้องไปเอาผ้าอื่นมาเช็ดให้แห้ง ปล่อยไว้แบบนั้นเลยค่ะ ปล่อยให้แห้ง ปล่อยให้แห้งไปเลย แล้วหนูก็ไม่มาอีกเลย ลองทำดูนะคะทุกคน ถ้าใครมีปัญหาเรื่อง เรื่องขี้หนู คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่ชมจบคลิป ขอบคุณที่มากดไลค์ และอย่าลืมเม้นนะคะ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมเม้นนะคะ ถ้าป้าไปหาช้าก็ต้องขอโทษขออภัย แต่ก็จะไปเยี่ยมค่ะ ไปเยี่ยมทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you next time. Thank you everyone.